ไข่จนจริงเนี่ย
พอต่อต่อ
ไข่บอกอะไร
ต่อเลี่ยงต่อปลาหามอย่างไม่เยอะ
โลสี่เส้นนั่นไข่สี่เส้นห้า
ว่าแล้ววะ
อ่านี่สุกแล้วก็
เอาไหม หมูปิ้ง น้ำพริกแจ่วเงี้ย น่ากิน อันนี้ อันนี้อะอย่างจ๊ะ
อันนี้แผ่นควาย เนื้อเนื้อควายจ้ะ
เนื้อควายอย่าง
อ๋อเนื้อควายย่างเกลือ
เพิ่นใส่สังขยาบ่หรือใส่มะพร้าว
ใส่สังขยา
อ๋อในสามหมื่นเจ้า
ไข่ ทุบใส่ไข่ ข้าวซอย
ให้เราสิเบิ่งเอาน่ะแง่มาแง่โอ้พี่แง่
ซอยเป็นห้องข้าวซอย
ข้าวซอย
ข้าวซอยหมู
ซอยหลวงพระบาง
อ๋อข้าวซอยหลวงพระบางอีกเหรอเจ้า
ไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยจะมีกะทิ
อ๋อใช่
อยู่ที่ลาวไม่มี
ข้าว ถ้าถ้าเป็นข้าวซอยที่เมืองไทยมัน.